เก็บแล้วยังได้แล้ว
ไหลแล้ว โอเค อ่ะ
อ่ะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มการคัดแยกพลาสติกกันแล้วนี่ด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยก็มีการแจกอุปกรณ์นะจะเป็นถุงมือยาง
ครับผม ถุงมือ สี
สีส้มสีส้มนะคะ
ส้ม จะเพนไปดูขยะที่เราได้มาจาก ซี พีโอ
ซี พีโอ นะคะ
ขยะพลาสติกที่ได้จาก ซีพีโอ
สองจุดสองตัน
เยอะมาก
เยอะมากทุกคนเยอะมาก
นี่ ขยะเหล่านี้เราจะนำไปทำถนน
ใช
เป็นส่วนประกอบในการทำถนนลาดยางมะตอยให้กับน้องๆที่โรงเรียน
่ เด็กพิเศษหัวหินนะคะ
เด็กพิเศษหน่วยบริการหัวหินนะครับที่กำลังอีจันกำลังสร้างอยู่นะครับ
สร้างอยู่ซึ่งตอนนี้ก็คืบหน้าไป ไปเยอะแล้วเนาะหนูเนาะ
นี่คือทั้งหมดเลยไหมเบล
ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยถุงเนี้ยทั้งหมดเลยที่ที่
โหเยอะมาก
ที่รถบรรทุกอ่ะ วิ่งมาก็คือ วันที่
วิ่งจากสับ
ขึ้น
สระบุรีไหม
สระบุรีวิ่งจากสระบุรีมาวันที่สี่ถึงวันที่ห้าตอนเช้า
อืม โอ้โห
อันนี้คือทั้งหมดเลย
แล้ว แล้วนี่คือทั้งหมดวันนี้เราจะต้องคัดแยกเพื่อที่จะนำไปสร้างถนนให้กับน้องๆนะครับตอนนี้จิตอาสาของเราแล้วก็มีจิตอาสาของ
ใช่
ซี พี โอ ด้วยแล้วก็มีอ่ามีจิตอาสาทางกีรถนะครับแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
จากไหนอีกนะพี่เบล
จากสมาชิก
จากสมาชิกอีจันนะครับผม
สมาชิกอีจัน แล้วก็มีครูออมครูพึ่งจาก
ใช่ครูโรงเรียนของเด็กพิเศษหัวหินขับรถมาตั้งแต่เมื่อคืน
โรงเรียนนะคะ มาด้วย ใช่
เนาะตั้งแต่เมื่อคืนมาถึงนี่ประมาณเกือบเที่ยงคืนไหม
เลยนิดนิดนึง
โอ้โห
ก็มาถึงดึกมาถึงดึก
มาร่วมมาร่วมกิจกรรมในการคัดแยกขยะเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเราก็จะสร้างให้กับทางที่ครูออมเป็นเป็นครูอยู่
ใช่แกก็เลยแบบเอออยากมาร่วมกิจกรรมด้วยมาดูด้วยนะคะ
นี่ นี่คือขวดพลาสติกนะครับที่เราจะนำมาเป็นส่วน
เป็นเป็นส่วนประกอบที่มันจะย่อยเป็นอีไอตัวเล็กๆเล็กๆนะคะ
ส่วนประกอบ ขวดพลาสติกนี่ นี่
นี่ฝาฝาก็ใช้ได้
ใช่
ฝานำมาทำเป็นโต๊ะก็ได้นะ
พลาสติก
อันนี้กำลังสอนการคัดแยกว่าจะคัดแยกยังไงเพราะว่าเดี๋ยวบางคนคัดผิดถ้าแยกผิดเดี๋ยวต้องมานั่งแยกใหม่กันอีกก็จะเป็นการสร้างงานเพิ่ม
คัดแยก อืม เดี๋ยวพี่พี่นุ่นขอไปหาถุงมือมาแยก แป๊บหนึ่งนะพี่เบล
โอเค
นี้เช่นถุงกระสอบนะคะ สารอะไรอย่างนี้นะคะก็แยกออกไปเลยเพราะมันเอาไปผสมกันไม่ได้นะคะจะทำให้กรรมวิธีต่างๆเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ พลาสติกทั้งหมดที่เรามีทั้งหมดก็ประมาณ สองจุดสอง ตันค่ะ นะคะเราจะอยู่กันที่นี่นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวเราเราจะจับคู่นะคะ แล้วก็จะมีจะมีถุงถุงอย่างนี้แจกให้นะคะ ในแต่ละคู่เอาเป็นว่าสมมติถ้าเราเก็บขวดก็ให้มันเป็นขวดทั้งหมดในถุงนั้นนะคะ ถ้าเราเก็บพลาสติกใสก็พลาสติกใสทั้งหมดในถุงนั้น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราถุงได้ได้สวัสดีค่ะ
อ่า นะคะ หลังจากที่มันเต็มถุงแยกหมวดแล้วนะคะ เราจะมีถุง big bag เดี๋ยวทางพี่ๆที่ใส่เสื้อช็อปสีน้ำเงินด้านบนค่ะที่มีตัว A ตัว G ตัว R เนี่ยเขาจะเตรียมถุง big bag ให้แล้วเราก็มาเทกองรวมกันนะคะ ได้หมวดไหนหมวดนั้นนะคะ แล้วก็ถามยกตัวอย่างเช่นหมวดแรกฉันอยากเก็บขวดอ่า
ก็ต้องครับ
เดี๋ยวอันนี้ส่งไม่ครบหมวดต่อไปปุ๊บเก็บถุงอ่าเดี๋ยวไม่ครบนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หมวดต่อไปเก็บถุงฟอยล์แล้ววนกลับมาเก็บขวดพลาสติกใหม่นะคะอ่ะ
ถึงไหน
เริ่มค่ะทำมากได้มากนะคะ
แป๊บนึง
ทำได้เยอะ
นิดหน่อย
นิ้วไม่หลุด
ได้บุญนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลทำมากทำเยอะนะคะเสร็จเร็วค่ะ
แป๊บนึง นิ้วโป้ง โป้งมาแล้วแต่ว่านิ้วนิ้วชี้ไม่มา
ค่ะ
นิ้วนางยังไม่มา
จัดมิน
เชิญนะคะ ถ้า
ดึงก่อน
สมมุติเจอน้ำอะไรที่มันมันโดนมือเดินอะไรเข้าตกเข้าตาก็รีบล้างนะคะ
โอเค
ดูแลความสะอาดตนเองด้วย
เป็นไงมั่งได้มาร่วม
ได้
นะคะ
กิจกรรมจิตอาสากับอีจันวันนี้
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นคือภูมิใจมากๆที่ตัวเองได้มีส่วนช่วยนะคะ
แล้ววันนี้ในมื้อเที่ยงนะคะทางซี
ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
พี โอก็เตรียมอาหารไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหาร
อย่างโครงการที่หนูมาเนี่ยจะนำไปต่อยอดในการเป็นโครงการของตัวเองในการแบบเข้าประกวดอย่างนี้ได้ไหมเรามี
กันนะคะ
ได
โครงการเพิ่มไหม
้ค่ะ ได้ค่ะ มีโครงการเพิ่มค่ะ
นะคะ เดี๋ยวถุง big bag นะคะเดี๋ยวพี่ๆที่ใส่
หนูจะไปประกวดตอนไหนนะ
ไปประกวดวันที่
เสื้อช็อปต่างๆเขาจะมาวางกองด้านหน้านะคะเมื่อเราครบหนึ่งถุงพลาสติกน้อยๆแล้วเราก็เอาไป
วัน final นะคะ เป็นวันที่ ห้าธันวาคมค่ะ แล้วก็
เทรวมกันมันจะถูกแยกประเภทถุง big bag ด้วยถูกไหมคะ
วัน เอ้ยวัน prelim วันที่ห้าธันวาคมแล้วก็วันที่วัน final นะคะ วันที่ เจ็ด ธันวาคมค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้จัสมินด้วยนะคะ
โอเค
ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ลำพูนลำปางเจ้า
อ่าไปประกวดที่ไหนนะ
ประกวด
อียิปต์
ไม่ค่ะ คนละคนค่ะ
คนละคนค่ะ อันนี้มิสแกรนด์
อันนี้มิส
มิส
ของไทย
แกรนด์รอบ
แกรนด์ค่ะ
ก่อน
final นะอ่ะขอให้น้องได้มงนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณค่
โอเ
โอเค
ะ
ค
แล้วก็แบบเป็นนางงามเนอะแล้วก็มาเก็บ
ถามประจำบ้านค่ะอันนี้อยู่ในหมวดของขวด
ใช
พลาสติกกับเ
พลาสติก
่
ราเอ
หนูนี่ก็เป็นนางงามเหมือนกันหนูนี่ไป
อ อันนู้นนี่เป็นนางงามนะคะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ถุงมือพร้อมเก็บแค่สองขวดพอ
ป่า ป่าโนนี่
<laughs> แบวๆเนาะพี่เนาะ
แบลแบลนะแบลแบล
อ่านี่อยู่ใกล้ๆแล้วก็เก็บเข้าไปเลยจ้า
ตอนเที่ยงนะคะเราจะได้รับการสนับสนุนนะคะอาหารจาก
แดดร้อนนิดนึงนะ
ซี พีโอ
เอาไม่นิดแต่ไหว
นะคะ ทั้งหมดนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทีมจิตอาสาของเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะแล้วก็
แดดก็สู้แล้วแต่เราสู้กว่า เราก็สู้แดดกลับ
ทีมจิตอาสาของอีจัน
อ่ะร้อนแล้วพอค่ะ
อันนี้นูนี่เก็บเสร็จแล้ว
ยัง
อ๋อยัง
ใส่พลาสติกขยะต่างๆนะคะ
เออ
ถ้าเจอของมีค่านะคะ ส่งมาให้หมดค่ะ คุณพี่เคยเจอไหมคะ ไม่เจอเหรอคะ พี่ต้องไปลองหาของมีค่าอยู่ว่า
คืออย่างนี้นะคะลูกเพจก็อันเนี้ยกิจกรรมจิตอาสาที่ทางเพจอีจันเนี่ยได้มีการจัดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่อยากจะปลูกจิตสำนึกนะคะในการคัดแยกพลาสติกนะคะเพื่อที่ให้มันจะเป็นหมวดเป็นหมู่นะคะไม่ให้มันมาแบบรวมกันถ้ามันมารวมกันอย่างเงี้ยมันก็จะนำไป
หลายคนเอาหมวกมานะคะอันนี้โอเคเตรียมพร้อมดีมากนะคะ
รีไซเคิลต่อยากนะคะ
ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะดิฉันยืนอยู่ในเต็นท์นะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเราก็ได้รับการเขาเรียกว่าความร่วมมือนะคะ จากพันธมิตรหลายๆคนเลย แล้วก็กัลยาณมิตรนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นทางของดรเป้าเองนะคะ บริษัทเอเชียกรีนโรดนะคะ
<laughs>
เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แล้วก็มีโรงแรมของพี่จีโน่นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าของพี่จีโน่เนี่ยคือให้ความอนุเคราะห์ทางที่พักแล้วก็อาหารเนี่ยฟรีตลอดทริปเลยนะคะ เอาคุณดูนี่เก็บเก่งมาก
ใช่ไหม
ได้
เราเลือกหมวดหมู่ที่ง่ายที่สุดคือขวดเพราะเรามองง่าย
คือพลาสติกใช่ไหมมันมองเห็นง่าย
ใช่เราต้องเอาขวดพลาสติก ถ้าเกิดถุงพลาสติกมันก็จะแบบมันแยกยังไง นี่ถุงนี้กับถุงสีขาวอย่างงี้อย่างเงี้ย
ไหนไหนไหนอะ
นี่ไง เห็นไหมถุงนี้
อันนี้ถุงวิบวับไหมวิบวับ
ใช่วิบวับกับถุงพลาสติกที่เราจะใช้สร้างถนนจริงๆต้องเป็นถุงประมาณนี้
อ่าวิบวับวิบวับ
นี่ประมาณนี้
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ได้ เราก็ต้องแยกก่อน
ใช่
นี่ลูกเพจเรายังคงรับขยะพลาสติกอยู่
รับพลาสติกอยู่นะ
นะครับลูกเพจสามารถส่งมาได้ที่กินรถนะครับ ถ้าเกิดลูกเพจไม่รู้ว่าที่อยู่ที่ไหน
เราปักไว้ให้แล้ว
ลูกเพจอ่ะเราปักหมุดไว้อยู่นะครับหรือไม่ก็
ใช่
ตามหาได้ที่หน้าเพจกินรถได้เลยนะครับ
และที่สำคัญส่งกับไปรษณีย์ส่งฟรีนะคะ ลูกเพจไปส่งกับไปรษณีย์ใช่ส่งกับไปรษณีย์ส่งฟรี
อุ้ยจริงเหรอ
เพียงแค่จ่าหน้าซองมาเลยว่าส่งถึงกรีนโรดนะคะ โครงการกรีนโรดต้องต้องส่งถึงโครงการกรีนโรดนะไม่ใช่ว่าคุณจะส่งอะไรก็ได้นะ ต้องถึงโครงการกรีนโรดจะฟีรี
ด ดีกว่าเราไปทิ้งแล้วเป็นขยะล้นโลก
ใช
เรานำมาสร้างถนนสร้างประโยชน์ให้กับโลกของเราได้นะครับคือบาง่
่ ใช
ทีบางคนเนี่ยกินน้ำหนึ่งขวด บ้านนุ่นเนี่ยนุ่นนี่กินน้ำแค่ซื้อซื้อน้ำประมาณ
กินน้ำเยอะไหม
แพ็คหนึ่งใช่ไหม
แพ็คหนึ่งอ่ะแพ็คหนึ่ง
กินเยอะ แพ็คหนึ่งก็หกขวดแล้วนึกออกไหมพอแพ็คหนึ่งหกขวดปุ๊บเราทิ้งไหนทิ้งถังขยะถังขยะก็ไปทิ้งเผาฝังอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งถ้าเกิดให้เป็นประโยชน์เราก็นำมาเป็นส่วนประกอบในการสร้างถนนให้กับน้องๆเด็กพิเศษได้ครับ
โอเคอ่ะ
นี่
จริงๆ อันนี้ไม่ได้มีแค่แบบจิตอาสานะ นางงามก็มา
ใช
เอ่อ เดี๋ยวเราไปหา
เธอช่วยดึงแมสให้ตรงนี้หน่อยได้ไหม
ไหนเธอร้อนแมทหลุดอ่ะ
แมสหลุด โอเค
นี่นี่นี่มีนางงามมาด้วยนะ
นี่นี่นางงามอยู่นี่
นี่นางงามอยู่นี่นางงามอ่ะนางงามอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้พี่เลี้ยงนางงาม นางงามอยู่นี่ นางงามอยู่นี่อันแนะนำตัวหน่อยค่ะลูกสาวโอ้โห
เทเทได้เลยพี่
สวัสดีค่ะ บูยีนนะคะไลวินหารสลับสี Miss Eco Teen Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะ
แนะนำตัวแบบอลังให้หน่อยสิ
แบบยืนเลยไหมคะ
เออยืนเลย
อ่า
สวัสดีค่ะ บูยีนไลวินหารสลับสี Miss Eco Teen Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะ
อืมเป็นไงเป็นไง
ก็วันนี้นะคะมาเก็บขวดนะคะ
นึกว่ามาประกวด
ก็เลือกเป็นขวดนะคะ เพราะว่า
ง่าย
มันง่ายใช่ไหม
ง่ายค่ะ
เพราะมองออก
ใช่
มันมองง่ายมันออก
แล้วก็ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ
ร้อนไหม
แล้วก็มาหาความรู้ร้อนค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ
แต่ว่าทนนะ
ทนแน่นอนค่ะ
แล้วเดี๋ยวหนูจะไปประกวดที่ไหนต่อไหมลูก
ก็เดี๋ยวจะไปประกวดที่ประเทศอียิปต์นะคะ ช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บูยินด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนนะคะ
โอเคเลย
นี
แล้ว
กิจกรรมในครั้งนี้นอกจากได้ความรู้แล้วหนูได้อะไรอีกบ้างมาเจอพวกเจอเพื่อนเจอประสบการณ์ใหม่ๆ
ใช่ค่ะได้เพื่อน